ปิวมาเลยครับ ขาดแตะปุ่นปิวเขามาเขาเคย แต่มันจริงมวย
โดนอันนั้นเมื่อวานมันอันนี้
โดนพายุ
จ้า มันก็งามอยู่
อ๋อ
อยู่คู่ฮะ
เจ้าซื้อหยัง
คือบุรีบุรีปัญญาใหญ่
นาย
ก็ไม่นึกว่าศรีรัตนะจะเจอด้วยจะพบด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงมันมาแล้ว แต่ชีวิตเราหาไม่ได้ ก็อยากจะให้ทุกๆคน ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ของเรา
ก็ มาปลอบใจเบื้องต้นก่อนเนาะ